เราคือร้านรองเท้าพัฒนาภัณฑ์นะคะ เป็นร้านรองเท้าที่ตั้งอยู่ในนครปฐมนะคะ เราอยู่ด้านหน้าองค์พระตรงนี้เลยนะคะ ใครมาหาร้านเราได้ง่าย ๆเลยนะคะ จอดรถที่หน้าองค์พระเนี่ยแล้วก็ข้ามถนนมาเลยนะคะ ร้านเราอยู่ทางขวามือ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมาจาก เอ่อ สถานีรถไฟนะคะ ก็คือเดินตรงข้ามถนนมาเลยนะคะ ข้ามสะพานยักษ์มาเลยนะคะ ร้านเราเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันเลยนะคะ จันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดตั้งแต่ประมาณ แปดโมงสิบห้า ถึงประมาณ หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ถ้าเกิดเย็นๆเนี่ยสามารถที่จะจอดรถหน้าร้านเราได้เลยนะคะ แล้วก็ร้านเราเนี่ยลงของบ่อยมากนะคะ ถึงว่าแม้ว่าร้านเราเนี่ยจะอยู่มาเนี่ย เอ่อ เกินครึ่งทศวรรษแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่าร้านเราเนี่ยก็จะลงของใหม่ๆมาอัปเดตให้ลูกค้าเสมอนะคะ ลงของแทบทุกวันเลย เช่นวันนี้ก็เหมือนกัน เราก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าของที่วันนี้มาส่งซิงๆเลยนะ สดๆเลยนะ มีอะไรบ้างนะคะ โอเค เอ่อ วันนี้นะคะ ของที่มาส่งก็จะมี adda กับของ Kito นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากตรงนี้กันก่อนเลย อ่า ตรงนี้นะคะเป็น adda Todensity เนอะ ตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายดีมากเลยนะคะ ลูกค้าการันตีเลย เพราะว่าเราขายมาเนี่ย อืม ประมาณ ห้าร้อย คู่ขึ้นไปแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นรองเท้าหุ้มหัวของ เอ่อ ทาง adda นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวขายดีของที่ร้านเลยนะ เพิ่งจะผลิตเลยนะคะ เพิ่งผลิตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสอง ปี หกห้า ที่ผ่านมานี้เองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว adda พื้นบางนะคะ เป็นรองเท้าหนัง พี ยู นะทุกคน ผลิตเมื่อวันที่ สิบหก เดือนหก นะคะ เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันนี้เอง แล้วก็ตัวนี้ adda Win นะคะ ที่กำลังโฆษณาอยู่ตอนนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นของ Kito รองเท้าผู้หญิงนะ สูงประมาณนิ้วครึ่งนะคะ สวยทุกสีเลยนะ ตัวนี้จะทนมาก ถ้าเกิดใครเคยใส่นะ จะรู้เลยว่าแบบใส่แล้วไม่เมื่อยเท้าอ่ะ มันไม่ยวบนะทุกคน แล้วมันก็จะรับสรีระเท้ามากเลย น้ำหนักเบานะคะ แต่ว่าไม่แบะนะ มันจะนิ่มแล้วก็ทนทานมากเลยนะคะ ผลิตเมื่อ สิบแปด เดือนสองนะคะ มีสีโอวัลติน สีดำนะคะ สีโกโก้ มีมือเด็กมาบังนิดนึงนะคะ สี สีแทน สีอิฐนะคะ แล้วก็สีมังคุดนะคะ สีสวยทุกสีนะจ๊ะ ขอจัดฉากถ่ายรูปนิดนึง หนึ่งแชะ โอเคค่ะ ก็มันก็จะมาตั้งแต่เบอร์ สามสิบห้า ถึง สามสิบเก้า นะคะ ดูจากกล่องเนอะจะเห็นว่ามันมีแค่เบอร์ละคู่นะ มันจะเบิ้ลเบอร์ สามสิบเจ็ด มานะทุกคน ถ้าเกิดว่าคนขายบอกว่ามีแค่คู่เดียวเนี่ยคือเรื่องจริงนะ โอเค ร้านเราเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางตลาดนครปฐมเลยนะคะ มีทั้งกระเป๋า มีทั้งรองเท้ากีฬา แล้วก็มี เอ่อ ถุงเท้าด้วยนะ มีรองเท้าแตะเนี่ยหลากหลายยี่ห้อมากนะคะ ช้างดาวอย่างที่เห็นเนาะ อันนั้นคือมีทั้งหมด เก้า สีนะจ๊ะ เป็นรุ่นเนเจอร์กับรุ่น เอ่อ คลาสสิกนะคะ เรามีรองเท้าหลากหลายประเภทนะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะมาที่หน้าร้าน หรือว่าจะสั่ง Delivery ก็ได้ในนครปฐมนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วเราส่งของทุกวันเลยนะคะ ไม่หยุดไม่เว้นวันหยุดนะคะ แต่เลิกเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปค่ะ